ทุกคนดูครับ แค่ ลงรถมา ที่ลานจอดรถ ก็รถแน่นๆ เนืองแน่นกันเลยทีเดียว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมพาทุกคนมา
ถ้ายี่สิบสองใบชักกลับไปใบห้าสิบสองใบชักกลับไปใบถ้าร้อยมารับที่พ่อแป๊ะ
มูเตลูกันที่ วัด สว่างอารมณ์นะครับผมหรือวัดแคแถว
ทำอะไรแจ้งให้รวย
หลวงพ่อแป๊ะนั่นเอง
บางทีเราก็ไม่อยากล่วงเกินกันเนาะ
นะฮะ เฮ้ยโอ้หลวงพ่อแป๊ะเปิดให้ถ่ายรูปพอดีเลย
ทำอะไรแจ้งให้รวยเก็บไว้ดิ
หลวงพ่อแป๊ะอยู่พอดีเลย
เอาตัวเล็ก
หลังเนี้ยจะมีอีกศาลาอีกหนึ่งหลัง
นี่ครับทุกคน
เอาใครจะถ่ายอนุญาตนะครับเออมา
หลวงพ่อแป๊ะนะฮะ คนเยอะมากๆ
ก็
อย่าไปนั่งยืนตรงนู้นจะถ่ายไม่ได้ไม่ให้ถ่ายแล้ว
ไปเจิมได้นะครับ
ซ้ายขวาเออ
ชอบเจิมก็เข้าไปไม่ชอบเจิมก็ผ่านไป นะก็เชิญนะครับ หากท่านใดที่จะเข้าร่วม บูชาไหว้ขอพรก็ต่อท้ายรับพวงมาลัยนะครับ
บางทีเอา
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับวันนี้โชคดีอีกแล้วมาในวันที่เขาทำ
รองเท้าเดี๋ยวก็ติดรองเท้าไอ้ห่า
คนไหนจะถ่ายก็ส่งกล้อง
พิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเจิม
นะส่ง
หน้าเจิมกระเป๋า
ส่งโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่วัด
นะครับผม นี่โชคดีมากๆนี่คืออ่าหลวงพ่อแป๊ะนะครับผม
ทำอะไรแข้งให้รวยแข้งให้รวยเอาไม่ไหวแล้วท่านี้ต้องยืนแล้วห้ามนั่งเอาซ้ายขวา สองคนนะ
หลวงพ่อแป๊ะท่านไม่ได้เปิดโอกาสให้ถ่ายรูปบ่อยๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคดีมากๆนะครับผม สาธุครับสาธุ
พับพับพับใส่กระกระเป๋านอก
ด้านในนี้ก็จะเป็น สถานที่ที่ไว้บูชา
เอาทำอะไรแข้งให้รวยนี่ตรงนี้เจ๊เจ๊
เกี่ยวกับ
รวยรวยรวย
พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับผม นี่ฮะมี
เฉพาะแบงค์ร้อยนะ
ปู่มุจลินพญานาคมีปู่ศรีสุโธนะครับผม
อันนี้ก็แล้วแต่โยมตามศรัทธาโยมไม่ล่วงเกินกัน
ก็คือเป็นสององค์พญานาคที่
ถ้าแบงค์ร้อยใบเดียว
ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่คนให้ความเคารพบูชามากๆเลยครับ
หรือใครจะใบเดียวใส่ถวายพ่อก็ไม่ว่าอะไรไม่รู้ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ดูขลังดูขนลุกไปหมดเลย
ถือว่าเราได้ร่วมบูชาขอพร
มีใครรู้สึกแบบผมบ้าง
เสริมมงคลชีวิต ทำอะไรแจ้งให้รวย
แล้วก็มี แม่ย่าศรีปทุมมาด้วยนะครับผม ดูครับเก็บภาพบรรยากาศ
พอมีพวงเนาะ จ้าสองใบชักกลับไปใบใบเดียวก็ถวายพ่อไป
ผู้คนมามากมายเลยครับผม ด้วยความศรัทธาด้วยจิตใจที่ มุ่งมั่นที่จะมากราบไหว้นะครับ
ทำอะไรแจ้งให้รวย
โอเคครับก็ข้างในเขาทำพิธีกันอยู่นะฮะก็โดนหลวงพ่อแช่งมาหลวงพ่อแช่งให้รวยแช่งให้รวย
ถ้าสองใบชักกลับไปใบเนาะถ้าใบเดียวก็ใส่มือถวายพ่อไป
ครับผม ก็ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆวัดกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง
ทำก็เชิญไม่ทำก็เชิญนะทุกคนมีสิทธิบูชาขอพรได้ทุกคน
นะฮะเพราะว่าที่นี่ เขามี พี่ไข่ด้วยซึ่งเขาบอกว่าอ่า
ใครถ่ายรูปอ่ะ
มาจากวัดเจดีย์เลยคือทางวัดเจดีย์เนี่ย
ใครจะถ่าย
มอบให้มาอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะฮะผมแต่ว่าผมเคยมา ขอที่นี่มาไหว้ที่นี่แล้วก็ตั้งจิตนึกถึงว่าถ้ามีโอกาสหรือว่า มีบุญ บารมีพอ ก็ขอให้ได้ไปไหว้ที่วัดเจดีย์ ก็ได้ไปมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูพี่ไข่ที่วัดสว่างอารมณ์กันครับ นี่นะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยมานะครับก็คือเดินมาก็จะ มีอ่า พี่ไข่นะครับวัดเจดีย์อยู่ นะครับ แต่ว่าองค์ที่ เขาบอกกันว่า มาจากวัดเจดีย์เนี่ยอยู่ในนี้ครับ นี่นะครับพี่ไข่วัดเจดีย์ที่ เขาบอกมาว่า ได้มาจากวัดเจดีย์โดยตรงเลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับก็ลองมาดูจะมีศาลาเล็กๆอยู่ทางด้าน ท้ายๆของวัด นะครับผมก็ ต้องสังเกตให้ดีหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจก็ถามกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่หรือพระที่อยู่ที่นี่ได้เลยนะครับผม ก็มากราบไหว้กันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไหว้พี่ไข่ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบวัดกันต่อว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับผมไป ด้านนี้คืออ่าด้านที่เอาไว้เป็นจุด แก้บน นะครับพี่ไข่วัดสว่างอารมณ์ นี่ครับผม ดูกอง ประทัดเศษประทัดที่ คนมา แก้บนมาถวายให้กับพี่ไข่นะฮะ นี่ฮะทุกคนดูนะครับ ดูความสูงของ กองประทัดที่ ผู้คนมาจุดถวายให้กับพี่ไข่ สูงกว่าผมอีก เยอะมาก
รับพยันฟรี พยันแจกฟรีครับ
ๆนี่ก็จะเป็นพวก
ทำก็เจอไม่ทำก็เจอเปิดโชครับทรัพย์รวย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 ออกสามเลยครับ
วัตถุมงคล นะครับ
เปิดโชครับทรัพย์ ออกสามเลยครับแล้วไปเดียวหยอดตู้ตรงนั้นเขามีสองปีให้ร้อยเอาเด็กน้อยเอาตังไป
อันนี้คือหลวงพ่อกำลังทำพิธีเจิม หน้าเจิมกระเป๋าสตังค์ให้กับ
เอานักเรียนเอาตังไป ไม่เป็นไรลูกเอาเปิดโชครับทรัพย์อ่ะรวย
ญาติโยมที่ศรัทธานะครับ
เจิมหน้าเข้ามาเขาจะเจิมหน้าผ่าน
หลวงพ่อแกเป็นคนตลกนะฮะสนุกสนานเฮฮานะแกไม่ได้แบบว่า
เปิดโชครับทรัพย์เอานักเรียนเอาตังไปปู่ไม่เอาตังนักเรียน
ถือตัวเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับผมดีมากๆแกเป็น
เชิญครับ นักเรียนไม่ต้องเอาตังค์มาให้ปู่ปู่ไม่เอาตังค์นักเรียนไม่เอาตังค์นักศึกษาเอานักเรียน
พระนักปฏิบัตินะฮะ
อันนี้หนึ่งร้อยมีของดีให้เปิดโชครับทรัพย์รวยๆอ่ะเอาของดีไปด้วย
ที่วัดสว่างอารมณ์นี่เคยมี ข่าวอยู่ช่วงนึงที่เป็นที่ฮือฮากันก็เลย มีคนมาไหว้กันเยอะก็คือ ถูกรางวัลที่หนึ่งจากที่วัดนี้นะครับผม ก็คือหลายสิบล้านเลย นะครับคนที่ถูกและไม่ใช่แค่คนเดียวด้วย นะฮะก็ทำให้ ผู้คนประชาชนที่ชื่นชอบและก็ ชอบในเรื่องการเสี่ยงโชค ก็จะมาที่วัดนี้กันเยอะเช่นกันนะครับ
ตาต้องอย่างว่าถึงจะต้องพึ่งแว่นผมก็ต้องพึ่งแว่น
นี่ฮะ ร้านขายลอตเตอรี่เพียบเลย
เก็บไว้
ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ต้นตะเคียนนะครับแม่ตะเคียน
ภวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยา
ธูปทองดอกไม้ด้านนี้ได้เลยจ้ะ
นี่คือพระเงินพระทองนะครับผม ที่เป็นพระประจำวัดสว่างอารมณ์นะครับผมที่ คนมากราบไหว้บูชาขอพรแล้วก็สมความปรารถนากันไปหลายท่านเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ และนี่คือ เซียนแปะโรงสีนะครับผม และ เซียนแปะโรงสีเนี่ยก็จะอยู่ ที่เดียวกับที่ตั้งของพระเงินพระทองนะครับ ก็อันนี้เองที่เป็น ข่าวดัง มีคนถูกสามสิบล้าน นะครับผมโอเคเดี๋ยวผม ขอสามสิบล้านบ้างดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับผมใช้ ความเชื่อส่วนบุคคลวิเคราะห์ดูว่า เป็นยังไงนะครับผมโอเคไปชมวัดกันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำหนักที่ อ่า สักยันต์นะครับผม ก็คือจะเป็นฆราวาสสักเนาะ แล้วก็ไปให้ อ่า อาจารย์แป๊ะเป่าอีกทีนึง นะครับ และ ด้านนี้ก็เป็นที่ให้ อาหารโคกระบือ นี่
นี่ นี่ สวัสดีก่อน
โอ้โหสวัสดี
เออสวัสดีอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงเออ
<laughs> เออสอนได้ด้วย
เอานี่นี่นี่ ส่ายหัวให้ดีให้นานๆนิดนึง
ใส่หัว
เออให้นานหน่อยเออ ให้นานหน่อยเออ
<laughs> ฉลาดนะ
ให้นานหน่อยนะเขาถ่ายวีดีโออยู่ลูก
<laughs>
ไม่ต้องแย่งดิ
โอ้น้ำลายยืดเลย
เจ้าพ่อไง
<laughs>
ให้นานอีกนิดนึงให้นานหน่อย
ใส่หัว ก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ตัวนี้ส่ายหัว ตัวนู้นพยักหน้า
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี อ่า เ
อีกทีนึงอ่ะอีกทีนึง อ้าว
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อ่า วัดสว่างอารมณ์ก็ น่ามากราบมาไหว้นะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า อ่า สิ่งที่สายมูอย่างเราชอบกันก็ ลองมาดูครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผม อ่า เลยสามพรานมานิดเดียวนะครับ หรือถ้ามาทางพุทธมณฑลก็ได้ใกล้อยู่ไม่ไกล นะครับผม เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อของความศรัทธานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อย่างที่ผมบอกแล้วครับผม สมัยนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องเฮงด้วย เก่งบวกเฮงยังไงก็ดีกว่าแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ Mo Mutelu ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาด ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย